Check the mic and make sure it sound right, boy.
เวลาเจอ O ขั้นกลางให้เปลี่ยน O เป็นใคร เป็นวงเล็บจบแล้วครับ งั้น O นี้เป็นวงเล็บด้วย แล้วทำชั้นในก่อน ทันทีไหมครับ งั้นคอร์สนี้เป็นคอร์สรื้อฟื้นความทรงจำมันคือความทรงจำในวัยเด็กที่น้องเคยเรียนโอเคไหมครับ แค่บางทีมันลืมไปแล้ว หรือมันนึกไม่ออกว่าต้องทำโจทย์จากยังไงจากขั้น 1 ไปขั้น 2 พี่ก็มาสรุปให้น้องฟัง เปลี่ยน O เป็นวงเล็บครับ G ใส่วงเล็บเท่ากับ F ใส่วงเล็บทันทีไหมครับ งั้น O ถูกเปลี่ยนเป็นวงเล็บ ส่วนข้างในของน้องครับ มันมี FA อยู่ข้างใน G กำลังอม FA อยู่ข้างในแบบนี้ F กำลังอม GA อยู่ข้างในแบบนี้ อย่างนี้ครับ เห็นปะมันอมกันเอง บางคนบอกพี่ขาเรื่องนี้หนูเซียนค่ะหนูถนัดเรื่องอมนะฮะหมายถึงลูกอมนะฮะน้อง <laughs> อย่าคิดอย่างอื่นนะฮะไอ้นี่ของน้องอ่านว่า G แล้วก็ FA ไอ้นี่อ่านว่า F แล้วก็ GA งั้นแสดงว่าพี่ต้องทำชั้นในก่อนอีกแล้วครับท่าน G อยู่เฉยๆ เอา FA ก่อนดับแรกจะหา FA ซึ่ง FA ของน้องคือการเอา A แทนที่ x นี้เห็นไหมเห็นฝาแฝดสองคนนี้ไหมใส่ A ตัวนี้เข้าไป งั้นตัวนี้ใส่ A เข้าไปอันนี้ก็เป็น A ด้วยงั้น FA คือ A ลบ5ใส่ A ลบ5ตรงนี้ ฟังทันไหมครับ เอาใหม่นะ เอา A แทน เอา A แทนแสดงว่า FA คือ A ลบ5เห็น FA ตรงนี้ไหมเอา A ลบ5มาแทนที่มันนึกออกปะเพราะ FA กับ A ลบ5เท่ากัน พี่เลยแทนที่กันได้ ฟังทันไหมครับ ข้อนี้เอาละเอียดละเอียดหน่อย ข้อถัดไปพี่แทนค่าให้น้องเลย GA อีกเหมือนกันใส่ F ตรงนี้ครับ ใส่วงเล็บ GA ของน้องก็คือการเอา x ตรงนี้ฝาแฝดเปลี่ยนเป็นค่า a ทุกคนเงยหน้าขึ้นครับ GA ก็คือ a กำลังสองงั้นข้างนี้ของน้องชื่อ a กำลังสองครับ เขียนตามเลย ทันพี่ไหมครับ งั้นเสร็จแล้ว งั้นที่เหลือพี่ว่าไม่น่ามีอะไรยากแล้วครับ สุดท้ายก็แค่ หา GA ลบ5 G ของ A ลบ5น้องครับ เหมือนเดิมเห็น G ใช่ไหม เห็นฝาแฝดคู่นี้ไหม เปลี่ยนเป็น A ลบ5ให้หมด งั้น G A ลบ5คือ A ลบ5กำลังอะไร กำลังสองงั้น A ลบ5ทั้งหมดยกกำลังสองเห็นปะมีค่าคือ GA ลบ5 FA กำลังสองเงยหน้าใหม่อีกรอบครับ ตอนนี้พี่อยากได้ FA กำลังสองฝาแฝดคู่นี้เติม A กำลังสองเข้าไป x นี้เป็น a กำลังสองตัวนี้เป็น a กำลังสองงั้น fa กำลังสองคือ a กำลังสองลบกับ5ครับ มันจะกลายเป็นอย่างนี้เลย กลายเป็น a กำลังสองลบ5จบแล้ว เย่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  เข้าใจพี่ยัง งั้นสุดท้ายไม่มีอะไรแล้ว หนูแค่เอากล่องนี้มาลุยนะปาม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 แล้วก็ออกมาก็จะกลายเป็นติด A พอติด A เสร็จก็แก้หา A พร้อมกัน กำลังสองแจกเข้าครับ แจกความสดใส จะได้หน้ากำลังสองครับลบ2หน้าหลังเรียกว่าลบ 10a บวกหลังกำลังสองคือ 25 หน้ากำลังสองคือ a กำลังสองครับเอ้ยอันนี้ไม่ต้องกระจาย อันนี้ลอกลงมาเหมือนเดิม แล้วก็ลบ5ครับ อย่างนี้จบ ทันไหมนี่เกือบเสร็จแล้วนะ ดูพี่นะฮะ อย่ากระพริบตานะ พริบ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  a กำลังสองเจ้ากัน เพราะย้ายข้างไปลบมันจะหายจริงไหม เอา5ไปบวกข้างนู้นครับ จะกลายเป็นเลข3อะไร 30 เอา 10 มาบวกข้างนี้ครับ จะกลายเป็นบวก 10a 10 ย้ายไปหาร a ของน้องตอบเลข 3 จบแล้วครับเรียบร้อย เย้ เคลียร์แล้ว โอเคไหมครับ แต่คำตอบข้อนี้ใช่ตอบ 3 เลยหรือเปล่า ไม่ใช่นะ 3 เป็นแค่ค่า a ที่น้องเพิ่งได้มาคือค่านี้ งั้นแสดงข้อนี้คำถามที่เขาถามหา f อะไรครับ f 3ใช่เปล่าเอา a มาใส่ตรงนี้เป็น f 3คูณ g เลยด้วยนะ คูณ g 3ครับมันก็คูณกับ g 3แบบนี้ครับ จบแล้ว ทันพี่อยู่ไหมโอเคเลยฮะ งั้นเรื่องราวทั้งหมดที่น้องกำลังฟังพี่เล่าเรื่องนี้อยู่ครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคอมโพสิตมี O คั่นกลางเป็น O เป็นวงเล็บ งั้นเดี๋ยวข้อที่เหลือนะครับเราก็แค่เจอ O คั่นกลางแล้วเปลี่ยน O เป็นวงเล็บ แล้วก็จบ สมบูรณ์แบบมาก หา F3 เอา 3 แทนครับ จะกลายเป็นคนนี้นะ ชื่อว่า3ลบ5เอามาคูณกับ G3 G3 แทน 3 ที่ G นะครับ ใส่ 3 ตรงนี้กลายเป็น 3กำลัง 2 งั้นตรงนี้น้องก็จะกลายเป็นเลข 9 อย่างนี้ครับ3ลบ5เหลือลบ2ใช่ไหมลบ2คูณ9คำตอบข้อนี้ครับเป็นลบ18จบ yes เคลียร์ฮะ ลบ18มี choice ด้วยครับ choice ข้อ2นะครับข้อนี้ครับถูกแฝงอยู่ในข้อ2ข้อที่เหลือนะก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วนะครับ อ่ะข้อ2ครับ ข้อ1กาเลยครับ choice ข้อที่2นะให้เวลาจดสักเดียวนะครับแล้วเดี๋ยวเราเริ่มข้อใหม่กัน โอเคไหมฮะ บางคนถามว่าวันนี้พี่รู้สึกว่าพี่กระฉับกระเฉงทำไมวันนี้พี่ดีดจังเลยคะนะครับ ง่ายมากเลยครับน้องเมื่อคืนนอนพอครับ <laughs> วันไหนพี่นอนพอนะพี่บอกเลยพี่พร้อมสอนมากสับกระเฉงพร้อมเต้นหน้าห้อง24ชั่วโมงเต้นไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> ถ้าวันไหนไม่ค่อยได้นอนนะนอนไม่พอนะ <laughs> เล่นมุกได้หนึ่งมุกก็คือเก่งแล้วอะนึกออกปะประมาณเนี้ยครับ ชีวิตพี่ทำงานหนักช่วงนี้โทษทีน้อง บางทีพี่ ไม่ค่อยกระปรี้กระเปร่านะฮะติดสถานการณ์โควิดเนี่ยทำให้ทุกอย่างที่พี่วางแผนไว้ในระยะ3ปีเนี่ย ถูกเปลี่ยนใหม่หมดเลย นึกออกปะงั้นแผนการระยะ 3 ปีที่พี่กำลังตั้งไว้เนี่ย พี่ดำเนินการไปบางส่วนแล้ว พี่มีการลงทุนกับอะไรบางอย่างไปแล้วงั้นทุกอย่างที่ทำไปอ่ะต้องถูก reset ใหม่ นึกออกไหมครับ ต้องมานั่งคิดใหม่ งั้นทุกอย่างที่ทำไปแล้วถือเป็นโมฆะอย่างเงี้ย เสียเวลามากนะครับ ต่อไปไม่เป็นไรครับ ข้อที่ 2 ของน้องฮะ บอกว่างี้ เขาบอกว่าให้ fx พี่อ่านข้ามๆเลยนะ เพราะข้อที่2เนี่ยมันเกริ่นมาเยอะนะครับ พี่เห็นคำว่า fx ก่อนเลย เขาชื่อว่า 5x บวก 3 แล้วหารด้วย อันนี้อ่านว่า x ลบอะไรนะ ข้างล่างเป็น x ลบ 5 ขอบคุณครับ แล้วก็ถามว่าจงหา เห็นปะอยู่ดีๆก็ถาม f inverse o f inverse ของเลข1ครับ แค่นี้เลยฮะ ถามว่าตอบเท่าไหร่ ทุกคนเงยหน้าขึ้นเลยครับ พี่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพวกน้องน้องฟังเห็น O ขั้นกลางใช่ไหมครับ งั้นเรื่องฟังก์ชันพี่บอกเลยว่าหลักการนะมันมีอยู่แค่ไม่กี่อย่าง น้องแค่ฝึกทำให้คล่องแล้วก็ไปทำนึกออกไหมฮะ ถ้าน้องเจอ O ขั้นกลางครับเปลี่ยน O ให้กลายเป็นใครก่อนครับ เป็นวงเล็บ f inverse วงเล็บ เห็นไหมครับ เสร็จแล้ว แล้วก็กลายเป็น f inverse 1งั้นหน้าที่เราคือทำชั้นไหนก่อนนะครับทำชั้นข้างใน ชั้นข้างในคือการหา f inverse 1ครับ จะหา f inverse 1ทุกคนเงยหน้าขึ้นครับ ใช่เอา 1 ใส่ตรงนี้ไหมครับ ไม่ใช่ครับ เพราะเอา 1 ใส่อันนี้เลยไม่ได้ เพราะอันนี้มันเป็น f ธรรมดา งั้นเราต้องเอา f เนี้ยเปลี่ยนเป็นใครก่อน เปลี่ยนเป็น f inverse เทปเก่า เทปเก่า เอ้ย ถ้าเพิ่งเรียนไม่นานนะ รับประกันว่าจำได้ ถ้าน้องเรียนแล้วทิ้งนานๆแล้วกลับมาเรียนนะ รับประกันว่าลืม เฮ้ย ลืมจริงด้วยนะครับ น้องฟังนะ ถ้าน้องเจอกล่องนี้ มันคือ ax บวก b cx บวก d คุ้นไหม มันสามารถพริบตา 3 ครั้งปรึบปรึบปรึบแล้วมองไป inverse ได้เลยอ่ะ ฮะจริงเหรอพี่ จริงเด้เราเขียนกันเทปก่อนนั่นเนี่ยเขียนตรงเนี้ยจำได้เลยจำได้ไหมที่พี่มาถามน้องอะหลอกล่อแล้วหลอกล่ออีกฟังพี่ครับ เอาไอ้เลขเนี้ยกับเครื่องหมาย แล้วเอาไปไว้ข้างบน นี่ แล้วก็เอาเลขข้างบนกับเครื่องหมาย แล้วเอาไว้ข้างล่าง ก็กลายเป็น inverse แล้วจำได้ไหมแต่มีข้อแม้ต้องเป็นฟอร์มนี้ต้องเป็นเลข x บวกเลข แล้วก็ x บวกเลข นึกออกไหมต้องเป็นฟอร์มนี้อ้าวนี่เลยครับ งั้นแสดงว่า f inverse x จะชื่อว่าลบ5ไปอยู่ข้างบนเป็นบวก5 x บวก3หาร5มาอยู่ข้างล่างจะกลายเป็นลบ5แล้วก็ x ลบ5 แต่พอทำเสร็จแล้วนะสะดุ้งเฮ้ย มันทำไมกัน มันเหมือนเดิมใช่ไหมเลขเขาบังเอิญตั้งใจ ตั้งเลขมาให้ทำเสร็จแล้วอ่ะกลายเป็นอันเดิม ก็ไม่ต้องตกใจนะครับทำเสร็จแล้วก็ได้อันเดิม ถ้าข้อนี้ใครไปเสียเวลาทำแบบวิธีตรงก็เปลี่ยนเป็น y เปลี่ยนเป็นเขียน y เขียน y คูณไขว้ y สลับ x x สลับ y นึกออกปะแล้วก็ทำไปทำมาทำอย่างเงี้ยอีกเรื่อยๆ จนกระทั่งได้ invert นะครับ แต่ระดับเราแล้วสติปัญญาเฉียบแหลม แหลมเป็นลิงนะครับเราก็แค่ลุยเลย งั้นจากตรงนี้ครับได้ f inverse แล้วก็ใส่วงเล็บ f inverse 1 เอา 1 แทนตรงนี้ฝาแฝดจะโดนแทนด้วย 1 ทั้งหมด ก็จะกลายเป็น 1 1 ใช่ไหมฮะแอบทดด้านนอกแล้วกัน f inverse 1 ก็คือ5บวก3ส่วน1ลบ5 5บวก3ได้8นะฮะ1ลบ5เป็นลบ4ตัดเสร็จเป็นลบ2คิดแล้ว งั้นแสดงว่าตัวนี้ของน้องครับคิดเลขเสร็จจะกลายเป็นเลขลบ2ทันพี่อยู่ไหม งั้นพอน้องได้ลบ2เสร็จแล้วเนี่ย มันตอบได้เลยหรือยังนะลบ2ยังคำตอบข้อนี้ไม่ใช่ลบ2คำตอบข้อนี้คือต้องไปหา f inverse ลบ2ใหม่มันก็ลุยเลยครับเพราะเรามี f inverse อยู่แล้วจริงปะ f inverse ลบ2ใส่เลยฮะลบ2คูณ5เป็นลบ10บวก3ลบ2ลบ5ครับอย่างนี้ฮะแล้วก็คิดเลข ทันไหมฮะลบ10บวก3กลายเป็นลบ7หารด้วยลบ2ลบ5เอาก็ลบ7ตอบ1นั่นเองครับก็เลยกลายเป็นคำตอบสุดท้ายข้อนี้ฮะคำตอบข้อนี้ตอบ1เย่ทันทีไหมครับจบเรียบร้อยแล้ว งั้นทุกอย่างที่ผ่านมาครับไม่มีอะไรยากแต่ว่าใช้งานหมดเลยตั้งแต่ inverse เห็นไหมจนมาทั้งเป็น O เป็นวงเล็บนะครับอ่ะให้เวลาจดขอกินน้ำสักแวบนะครับจดเลยจดเลย จดเลยจดเลย เสร็จยัง2ผ่านฮะ ถัดไปเป็นข้อ3เครื่องกำลังร้อนเครื่องกำลังร้อน นะมาแล้วมาแล้ว <coughs> เรียน FOG กำลังสนุกนี่เดี๋ยวข้อท้ายๆนะเดี๋ยวมึงมึนนะครับไม่สนุกแล้วเพ่นะครับสวยเลย <coughs> เสร็จยังครับ งั้นข้อถัดมาของน้องครับ ข้อที่3ฮะ ในชีตน้องครับข้อที่3เนี่ยบอกว่าให้ fx มาครับ ข้อ3นะให้ fx มาชื่อว่า x กำลัง3บวก ax กำลัง2บวก bx บวก3โอ้ จำบทแรกได้ไหมจำนวนจริงที่ผ่านมาเนี่ยนี่ดีกรีอะไรนะ ดีกรี3ครับเข้ากี่โค้งนะเส้นกราฟ กราฟอะไรกราฟอะไรพี่พูดอะไรของพี่อีกแล้วเนี่ยพี่อย่าพูดอย่างนี้ได้ไหมใจคอหนูไม่ค่อยดีนะครับกราฟเข้า2โค้งนะไปดูเองนะ นี่เขาบอกต่อว่ามี gx มาให้ด้วยครับ
ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่ติดตามช่องของพี่แมคและถ้าน้องชอบวิดีโอเนื้อหาดีๆอย่างนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งให้ช่องพี่แมคด้วยนะครับ